แนะนำทีม auto Rengokutsu สำหรับทีมถึก win rate ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยไม่ใช้ลินลี่ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของแล้วก็ speed สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก หนึ่ง แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop Rengokutsu อินเฟอร์โนถือว่าเป็นหนึ่งด่านที่เอาไว้ drop สำคัญมากสำคัญทุกด่าน <laughs> แต่ด้วยความที่ว่าบอสเนี่ยเขาจะสามารถสลับสีได้ อาจจะมีความยากในการจัดทีมเลือกตัวละครสักหน่อย ในส่วนของตัวละคร damage หลักหรือ ที พี เอส แนะนำให้ใช้ดีติงแล้วเลือกใช้งานเชลหรือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่มีออฟโมเมนตัมกับ Fury แล้วก็ Furiate แบบนี้นะครับ เพราะอุปกรณ์โมเมนตัมจะดัน damage ได้สูงมาก และจบบอสไวเปอร์เซ็นต์การผ่านก็จะสูงมากขึ้น ถ้าเราไปใส่พวก Keen Eye Harvard ก็อาจจะมีความแรงไม่เพียงพอ แล้วเราต้องยืนรับ damage เล่นยื้อนานมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าทีมนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีในการต่อสู้แต่ละรอบ แต่ใครไม่มีก็พยายามทำของไปก่อนนะ แล้วก็แน่นอนนะครับต้องมี speed หลัง เจ็ดสิบ บวก และพยายามหา cri damage ให้สูงเข้าไว้นะครับบวก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ตัวละครถัดมานะครับสำคัญจะเป็นคอสคอสเราจะทำ speed ให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว turn จะเพี้ยนนะครับ แล้วก็ Effect เอ ซี ซี บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์อัปเกรดเลเวลของ skill ที่ สาม ให้เต็มเลเวล ห้า เพราะจะลด cooldown ของ skill ลง หนึ่ง turn ด้วย แล้วก็จะเพิ่มโอกาสมอบลด def ลด speed เพิ่มขึ้น ใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นจาเข้าแต่ให้หาออฟเป็นพวกไม่ def ก็ เอส พี แล้วก็ลด damage ที่ได้รับในส่วนของช่องที่ สาม ต้องเป็นอันนี้นะครับไม่งั้นเราจะโดนและเจ็บหนัก เราอาจจะต้องทำตัวละครเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไม่มีนะ ดู speed ประมาณนี้ก็ได้ ตัวละครถัดมานะครับ ตัวที่ สาม จะเป็นหลิงหลัว หลิงหลัวเราจะทำ speed ให้สูงเข้าไว้ แต่จะน้อยมากกว่าคอสโมดูลที่ใช้แนะนำเป็นเซต heal ได้เลย เพิ่มผลของ Effect Heal เราไม่จำเป็นต้องใส่ เอส พี ก็ได้ แล้วก็ควรที่จะต้องมี Effect Speed สิบสอง ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นกิกะไบต์หรือเราจะทำหลิงหลัวให้ speed สูงที่สุดก็ได้ ในกรณีที่เรามีออฟของสัตว์เลี้ยงเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ต้อง speed สูงที่สุดแต่ไปใช้ลดความเสียหายตรงนี้น่าจะง่ายกว่า ถ้าเราทำ speed ไม่ถึงนะครับ ตัวละครถัดมา key หลักสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือไว้อัพทุก skill เต็ม เพราะ skill ที่ สาม เราจะเอามาลดพลังโจมตี และก็ลดเกรดของศัตรูลง ถึงแม้ว่าลดเกรดบอสอาจจะไม่ค่อยเกิดผล แต่ลดเกรดลูกน้องเกิดผลแน่นอนนะครับ แล้วก็ skill แรกเนี่ยจะได้ผลในการเยาะเย้ยบอสก็จะ mark ตัวนี้ด้วยโมดูลเราใช้เป็นเซต speed ได้เลยนะครับ พยายามทำ speed ให้ได้บวกหลัง หนึ่ง ร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ส่วนสัตว์เลี้ยงใช้เป็นจาเข้าเหมือนเดิม ตัวเดียวกับคอส ไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงสาม op สัตว์เลี้ยงสอง op ก็ได้แต่ต้องทำ speed ให้สูง แล้วก็หาพวกลด damage อันแรกเป็น เอส พี หรือ Def ได้นะครับ เพื่อให้ตัวละครยืนได้ ไม่งั้นอาจจะต้องปั้นตัวละครหกดาวเพื่อให้มีพลังชีวิตสูง แล้วก็ Effect เอ ซี ซี เนี่ยต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ โดยตัวละครก็จะมีประมาณนี้ ด้วยความที่ว่าบอสเขาสลับสี สุ่มสีไปเรื่อยใช่ไหมครับ สุ่มธาตุ เปอร์เซ็นต์การชนะของเราก็เลยจะไม่แน่นอน แต่ถ้าเราเจอสีแดงตั้งต้น เราจะชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก แต่โดยส่วนมากแล้วเราปล่อยไปเลย สิบ รอบนะครับ โอกาสชนะของทีมนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมีแพ้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้แพ้สีอะไรนะ เพราะว่าผมกดแบบ สิบ ทีนะครับ เนี่ยเวลาเรากดไปปุ๊บ อย่างเนี้ยสีแดงก็คือโอกาสชนะจะสูงมาก เราลดพลังโจมตีของบอสนะครับ บอสก็จะตีเบา เราก็จะสามารถยืนได้ แน่นอนเราต้อง mark บอส แต่ผม mark บอสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะมีลิงหลัว เอาไว้ล้าง debuff แล้วก็กันพวกสถานะได้ จะมีจะเป็นเกาะอีมูนะครับ ที่เหลือก็ปล่อย auto อย่างเดียว วน loop วน turn อาจจะมีติด debuff บ้าง ไม่ติด debuff บ้างบางรอบ เราอย่าไปซี พอไม่ได้ติดทุกรอบอยู่แล้ว auto จะเป็นทรงนี้ การปรับ speed ค่อนข้างยากนะครับสำหรับ Rengokutsu แต่อย่างน้อยเราก็มีทีมที่สามารถ auto ได้แล้ว เผื่อใครอยากจะ auto แล้วมีตัวละครไม่เยอะ ก็ยังใช้ทีมนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะ ใช้เวลานานก็ตามนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเรา ไม่มี set momentum อ่ะ มันจะ จบช้าหน่อย เห็นไหมครับ ผมตีไปแสนนิดๆ ขนาดมี เรียกได้ว่า full debuff เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ ไม่แรงมากนะครับ ถ้ามี full debuff อย่างนี้ แล้วเราใส่ set momentum นะครับ ก็จะแรง ตีแสนสองแสนสี่ได้เลยนะครับ เพราะมีตัวละครล้าง buff อยู่แล้ว ปกติเราจะโดนลด Attack จาก monster ด้านข้าง ลิงหลัวฮิวได้ชำระได้ ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีลด Attack ทีมนี้ก็จะยืนง่ายเลย ปล่อยไปเลยสิบรอบไม่ต้องซี แล้วก็เรียบร้อยครับ รอบนี้บอส ทริง แปะแปะ อย่างที่เกินจบเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับดีติงเซตที่สวมใส่แล้วก็โมดูลที่เรามี แต่ทีมนี้ก็จะฟาร์มได้ง่ายในการเปิด auto เราก็สามารถไปลองจัดเรียง speed กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย